จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องซอล ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 21 ธันวาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้า ทั้งสองดาว ทั้งดาว VIP แล้วก็ดาวปกติ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องซอล ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องซอล ชาแนลอีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของหุ้นดาวโจนส์ที่เฮาให้ไป วันที่ 20 ธันวาเนาะจ้ะเนาะว่าผลทั้งสองดาวออกตัวใดเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งผลดาวแรกก่อนเนาะจ้ะของดาว VIP เฮาก็ให้ไปฟัน 2 วิ่งรูด 1 กับ 2 ผลที่ออกมาบนออก 844 ล่างออก57จ้ะสำหรับดาว VIP เฮาก็บ่เข้าเนาะจ้ะเนาะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะ ก็ไปตามต่อด้วยเนาะจ้ะเนาะสำหรับผลของดาวปกติว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะ สำหรับดาวปกติเฮาก็ให้ไปฟันเก้าวิ่งรูด0กับ9ผลที่ออกมาบนออก216ล่างออก28จ้ะสำหรับดาวปกติเฮาก็บ่เข้าคือกันเนาะจ้ะเนาะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้น กับเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 21 ธันวาคมเนาะจ้ะ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่ 21 ธันวาคมเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสองดาวคือเก่าทั้งดาว VIP แล้วก็ดาวปกติ ก็มาเบิ่งแนวทางของดาว VIP กันก่อนเนาะจ้ะ สำหรับดาว VIP ก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น4กับเด่น5ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน5วิ่งรูดก็ให้4กับ5ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้40 41 42 43จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้54 56 58 50จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของดาว VIP ไปแล้วเนาะจ้ะ ก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางของดาวปกติ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของดาวปกติก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น2กับเด่น3ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน2วิ่งรูดก็ให้3กับ2ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้23 25 27 29จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้39 38 37 36จ้ะ ก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเนาะ ของหุ้นดาวโจนส์วันที่ 21 ธันวาเนาะจ้ะ เทิง2ดาวเทิงดาว VIP แล้วก็ดาวปกติ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่เนาะจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาสิได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า